วันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้มาร่วมงาน Atmos ค่ะ วันนี้มาแถลงข่าวเกี่ยวกับโครงการ 3 โครงการของ Atmos นะคะ แล้วก็มาเปิดโฆษณาด้วยที่ด้าได้เล่นไป ถ้าพี่ๆเห็นอาจจะน่ารักมากๆเลย ใช้เวลาถ่ายกัน 1 วันสนุกมากเลยค่ะ
แอดโมดน่าสนใจยังไงบ้างด้า
น่าสนใจเพราะว่าจริงๆ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า Atmos เนี่ยเป็น main sponsor ของ Miss Universe Thailand และเขาให้คอนโดด้าด้วย หลังจากจบการประกวดด้าก็ได้เข้าไปอยู่นะคะ จะบอกว่าทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆ นิติคือ nice มากค่ะ เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันทุกครั้งเวลาด้าไปทำงานเหนื่อยๆกลับมาที่บ้านเนี่ยรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย ลืมไปเลยค่ะว่ายังอยู่ในเมืองกรุง
เขาให้เลยใช่ไหมคะสำหรับ
เหมาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เป็นไงคะความสบายในห้อง
โหยน่ารักมากมีพี่ๆเห็นอย่างเขาห้องด้าเขาแต่งแบบสไตล์ princess มากจะบอกว่าตรงหัวเตียงอ่ะมีมงกุฎด้วยนะคะ ใช่มีเป็นมงกุฎแล้วก็มีมุ้งลงมาก็คือแบบมุ้งมิ้งมากสายหวานเลยค่ะ
จริงๆโครงการแบบนี้น่าจะเหมาะกับคนแบบไหน
โครงการจริงๆ อย่างที่ในแถลงข่าวนะคะเขามี 3 แบบ มันแล้วแต่เราเลยค่ะว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราก็สามารถไปเลือกได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ทุกโครงการเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับส่วนกลางมาก ขนาดคอนโดที่ได้อยู่ตอนนี้เนี่ยมีสระว่ายน้ำถึง2ที่นะคะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นดาดฟ้า คือชอบมากแล้วด้านเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กเกาะอยู่แล้วก็เลยชอบว่ายน้ำชอบแสงแดดชอบความแทน รู้สึกว่าดาดฟ้าเนี่ยเหมาะกับเรามาก แล้วในสระว่ายน้ำเนี่ยเขามีจักรยานด้วยในสระว่ายน้ำเลย ก็ไปใช่ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายในสระว่ายน้ำได้เลย
ฝากโครงการนี้หน่อยค่ะกับ
ฝากเนาะโครงการดีๆแบบนี้
คนที่สนใจ
ฝากด้วยนะคะทุกคน Atmos ของ Asset Wise จะบอกว่าโครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่น่าอยู่มาก ทำเลทองค่ะ และราคาเหมาะสมด้วยสำหรับใครนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง และอยากจะเวลากลับบ้านมาเนี่ยอยากรู้สึกอบอุ่น เพราะว่าทุกครั้งที่ด้ากลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยด้าลืมไปเลยว่าด้ายังอยู่ในเมืองกรุง มองไปรอบๆเนี่ยมีแต่ธรรมชาติแบบน่าอยู่มากยังไงก็ฝากด้วยนะคะ Atmos ค่ะ
เราใกล้จะแบบได้ไปประกวดแล้วเหมือนส่งคลิปให้กรองแม่อีกอันหนึ่งแล้ว feedback ค่อนข้างดีนะอันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกว่าพอเห็นว่า feedback ดีอะเราก็ <laughs> รู้สึกโล่งอกมาก แต่เราก็ตั้งใจด้วยแหละค่ะคลิปนั้นเพราะว่ามันเป็นสำหรับ International Women's Day แล้วเขาก็มีโจทย์มาให้พูดเราก็อ่านโจทย์แล้วเราก็โอเค เราอยากพูดอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วเราก็ทำวิดีโอมาซึ่งพอ feedback ดีเนี่ยเราก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าทีมตั้งใจมากคลิปนั้นค่ะ
ความพร้อมของเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็พร้อมค่ะ เพราะว่ายังไงยังไงก็ต้องคิดว่าตัวเองพร้อมตลอดเวลา แต่ตอนนี้เขาก็ได้วันแล้วนะคะ วันที่ 16 พฤษภายังไงก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะคะ 13 prelim แล้วก็ final วันที่ 16 ค่ะ ยังไงก็สู้เต็มที่แน่นอนค่ะ
อย่างพอได้วันที่16แล้วเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างสำหรับกองของแอปที่ต้องบินไป
โอ้ยตอนนี้พอเขาประกาศวันมาจะบอกว่าคิวก็แน่นเลยค่ะตึ๊ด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 แบบโอ้ยต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่น มันมีอีกหลายอย่างที่ต้องเตรียม แต่ยังไงมันก็อยู่ในเวลาที่เราคิดไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แค่จะบอกว่าตื่นเต้นมากอะค่ะ ใช่มันตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเราก็รอมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนอะว่า เอ้ย จะประกวดหรือไม่ประกวด จะประกวดวันไหน แล้วพอเขาบอกวันมาเราก็โอ๊ยตื่นเต้นมาก ยังต้องมีแบบอีกหลายอย่างมากที่ต้องทำ แต่ยังไงก็มันเป็น process ที่สนุกค่ะ
ปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนๆนางงาม
เซอร์ไพรส์กับแฟนๆนางงามเหรอคะ หมายถึงอะไรชุดราตรีหรือเปล่า
อ่าก็
ไปถึงสิ่งที่เราเตรียมไว้
ที่เราเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ย
ราตรีชุดประจำชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชุดราตรีชุดจริงๆอ่ะก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ยิ่งจัดไมอามี่เนี่ยจะบอกว่า แซ่บแน่นอนค่ะ
ชุดว่ายน้ำต้องมา
ต้องมาเหมาะกับสาวเกาะอย่างเรานะคะ
จริงๆปัญหาเรื่องโควิดมันมีปัญหากับการไปครั้งนี้ไหมสำหรับเรา
จริงหลาย
สำหรับเราใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงเมืองไทยไปอเมริกาเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน safe country ที่เราไปเราไม่ต้องกักตัวด้วยซ้ำก็คิดว่าไม่มีค่ะ แต่ก็มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนขั้นตอนของประเทศอเมริกาอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ยังอีก2 เดือนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ณตอนนี้ไม่มีค่ะ
ใน part ของอแมนด้าสามารถจะได้ฉีดโควิดก่อนได้ฉีดวัคซีนโควิดได้ไหมเราได้
อันนี้ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เลย
ทางกองได้มีการคุยไหมว่าให้เราฉีดก่อนเพื่อเป็นการป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่ค่ะ ต้องดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ซึ่งถ้าเขาให้เราฉีดเราก็โอเคใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ไอ้เรื่องชุดประจำชาติเราเตรียมไปถึงไหนเป็นยังเป็นชุดนั้นเลย
ชุดประจำชาติชุดนั้นเลยค่ะ แต่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามความเหมาะสมที่จะต้องแพ็คเอาไปประเทศอเมริกานะคะ อาจจะลดน้ำหนักมานิดนึง เพราะว่าชุดหนักค่ะแต่ชุด <laughs> ชุดประจำชาติเนาะแต่ชุดสวยมาก ชุดสวยมากเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยได้มีการซ้อมกับชุด หุยพอใส่แล้วรู้สึกเหมือนองค์ลงเลยค่ะ แล้วเวลาแบบโอ้มัน พอมันใส่เต็มยศเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมาเนาะมันสวยมากสวยมากจริงๆ แล้วมันมี story ด้วยนะคะ เพราะว่าปลากัดเนี่ยเป็นปลาชนิดน้ำของประเทศไทย ใช่
จริง
รู้สึกไงแบบช่วงหลังคือคนจะบอกว่าเรายิ่งแบบ shine ขึ้นเรื่อยๆพอยิ่งใกล้วัน
ขอบพระคุณค่ะ เราก็เตรียมความพร้อมเนาะ <laughs> อ่าทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวด้วย
หุ่นเหรอหรือว่า เรื่องออกกำลังกายนี่ดูแลตัวเองดีแค่ไหนพอยิ่งใกล้
ก็พยายามทุกวันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมทุกวันมีคิวแน่นทุกวันแต่เราก็พยายามไม่เลี่ยงการออกกำลังกาย อย่างน้อยๆก็ตาม YouTube หน่อย ตื่นเช้ามานะคะ ก่อนไปทำงานนิดนึง10-20 นาทีก็ยังดี
น้ำหนักนี่ต้องลดหรือต้องคุมไหมได้
เอาจริงๆอ่ะชอบตัวเองประมาณนี้ค่ะ ไม่อยากลดหรือว่าไม่อยากเพิ่ม เอา คือด้าไม่โฟกัสเรื่อง diet นะคะ แต่จะไปโฟกัสเรื่องออกกำลังกายมากกว่า ใช่ค่ะ
ถามถึงจุดเด่นของเราหน่อยค่ะในการประกวดครั้งนี้อะไรจะเป็นจุดเด่นที่จะคว้ามงมาได้
จุดเด่นเหรอคะ ความพยายามของเราไหม เพราะเราก็ทำให้ทุกคนเห็นนะคะว่าด้าเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามและมีความอดทนมาก เพราะฉะนั้นไปที่นู่นเนี่ยเราก็จะปล่อยเอาทุกอย่างออกมาให้เต็มที่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีครูหลายคนมาก ไม่ว่าจะเป็นสอนเดินสอนพูดมี acting ด้วย ก็จะเอาวิชาเนี่ยที่ได้เรียนมาเอาออกมาให้หมดเลยค่ะทำให้คุณครูทุกคนภูมิใจค่ะ
ได้ค่ะก่อนหน้านี้มันก็จะมีข่าวกับเราเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะแบบล่าสุดที่เราโดนปลดไปหรือ
ค่ะ
มันทำให้เรากังวลไหมว่ามันจะมีผลกับเวทีใหญ่ว่าเราจะไม่ติดหนึ่งใน top 10 นั้น
จริงๆไม่ได้รู้สึกนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า คือเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงค่ะ แล้วเราก็มีคนรอบข้างที่เขารู้จักตัวเราจริงๆ และด้าเชื่อว่าถ้าด้าไปประกวดแล้วเขาได้รู้จักตัวด้าจริงๆเนี่ยด้าก็ไม่กังวลค่ะ
แต่พอมันเกิดดราม่าอย่างนี้มีทางกองได้มีการพูดคุยอะไรยังไงเราบ้าง
ก็เขาก็บอกว่าให้ทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าลืมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และเรื่องโครงการของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ด้าอยากทำจริงๆ เพราะว่ามันมาจากประสบการณ์ของด้า เพราะฉะนั้นก็ให้เอาเวลาแล้วก็ความตั้งใจเนี่ยไปทุ่มกับโครงการเลยค่ะ
แสดงว่าด้าคิดว่าดราม่าที่เกิดขึ้นไม่มีผลต่อการเราไปสู่จักรวาล
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วอย่างล่าสุดที่เราเป็นของอะไรนะมูลนิธิ
กระจกเงา
ค่ะ
คือเป็นอะไรยังไงแล้ว
จริงๆมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแล้วว่าเราเนี่ยอยากไปลงพื้นที่กับเขานะคะ แล้วก็เนี่ยจริงๆมีในตารางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปร่วมงานกับมูลนิธิกระจกเงา เพราะว่ามูลนิธิของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในโรคทางจิตก็คือเป็น mental health ซึ่งเราก็อยากจะมารณรงค์เรื่องนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเขาติดต่อมาเนี่ยเราก็โอ๊ยอยากทำมากเลย
แล้วแผนที่จะให้ทำนี่มีเรื่องอะไรบ้างได้
ก็จะไปช่วยผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชเร่ร่อนทางตามถนนค่ะ ใช่ที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าเป็นคนบ้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่ไม่สบายนะคะ เขาไม่ใช่คนบ้าค่ะ
ซึ่งอันนี้คือเราไปในฐานะทูตใช่ไหม
เราไปในฐานะจิตอาสาค่ะ ใช่เราอยากเป็นจิตอาสาเราอยากช่วยเขา
มันก็ตรงกับสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะโรคทางจิตเราอยากทำเกี่ยวกับ mental health
จริงได้รู้สึกไงกับแบบ ที่เราเหมือนทางนู้นก็เสียไม่ผลเสียโอกาสไปเนาะแล้วก็มีอันใหม่เข้ามา
ก็ when one door closes another open ค่ะ
อืม
ตามนั้นเลย <laughs>
ไม่มี อะไรนะ รู้สึกแบบจริงๆที่ผ่านมามันรู้สึกแย่ไหมด้าหรือว่าเราก็ move on ไปแล้ว
ไม่รู้สึกแย่ค่ะ move on แล้ว เพราะว่ามันมีอีกหลายหน่วยงานที่อยากมาทำงานกับเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไปโฟกัสกับเรื่องที่เป็น positive เรื่องที่เราสามารถช่วยประโยชน์ให้กับสังคมได้ค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าการที่เราถูกปลดครั้งที่แล้วอาจจะมีผลต่อเวทีแม่อาจจะมีคะแนนติดลบอย่างเงี้ยตรงนี้มันเกี่ยวไหมหรือว่ามันไม่
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยว เพราะว่ายังไงมัน เราในฐานะตัวแทนประเทศไทยนะคะ ถ้าเขาถามเราจริงๆ เราก็ จะต้องมีโอกาสได้อธิบายให้เขาฟังอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่กลัวค่ะ
คือด้ามองว่า มันในวิกฤตมันอาจจะมีโอกาสก็ได้ถูกไหมถ้ายิ่งเขาถามก็อาจจะยิ่งได้ยิ่งอธิบาย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็อาจจะมีแผนจะลงพื้นที่ไปตามถนนต่างๆที่มันมีผู้ป่วยทางจิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็อยากเข้าไปเป็นจิตอาสาไปช่วยเขาค่ะ
มีการพูดคุยกันว่าระยะเวลาในการทำงานตรงนี้ไปเท่าไหร่
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยด้วยระยะเวลาที่มันสั้นลงนะคะเพราะเราต้องไปประกวดเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยว่าโอเคอาจจะไปลงพื้นที่สักกี่ครั้งก่อนแต่หลังจากประกวดเนี่ยแล้วด้ากลับมาเนี่ยด้าเข้าไปช่วย อย่างแน่นอนใช่ค่ะอยากไปช่วยระยะยาว
ยาวเลย
คือไม่ว่าจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับอะไรของสังคมเราพร้อมยินดีช่วย
ใช่ค่ะพร้อมค่ะ